สวัสด okay. so mm ีครับวันนี้ผมจะทำไอศครีมสโนว์ไฟท์โอเคดังนั้นก่อนเราทำอะไรก่อนเราจะต้องได้ไอซ์เราต้องสครูปไอซ์หิมะนะคะเดี๋ยวจะไปทำไอศครีมข้างในก่อนเราต้องสครูปไอซ์โอเคใส่ไอซ์เข้าไปในนี้ เอเอเอ็กบัตเตอร์ไอซ์ไอศครีมค่ I hope you scrub it fast because mine is getting cold and are you getting cold oh yeah don't get t dust yeah what is that noise OK เคเดี๋ยวตุ๊กตาจะเอาตรงนี้อีกนะคะ Yeah you, can run inside we can จะนอกจากจะทำน้ำแข็งใสแล้วนะคะเราก็จะทำเป็นแบบว่าไอศครีมเฟรกนะคะ อันนี้สโนว์ไม่ได้สกปรกอะไรนะคะโอเคแค่นี้พอก่อนตอนนี้ได้ได้อันนี้มาแล้วนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวได้มาแล้วนะคะรอดูนะคะเดี๋ยนจะไม่รอว่าจะเป็นไอศครีมแบบไหนรอดูนะคะโอเค So first we're gonna use this but this is our uh uh เฟิ s ์สวนวิต์เตนะคะก็เหมือนคล้ายๆกับนมข้นบ้านเรานะคะโอเค e ปแล้วก็นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่นมตัวนี้เข้าไปนะคะชอบหวานก็ใส่หวานดวิว t ิยวั o า h งเ i สก i t okay แล้ว f t e r t h a t we can put go เด้นวิคณยุทธโพวิลานะคะใส่ไปนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะโอเคเดินนิดเดียเอ่อดูสิท่า This smells weird but don't worry about it โอเคเขาบอกว่าเขาอยากจะใส่เองนะคะ Get out พอยดามิดมองไม่เห็นโอเค Yes โอเค you need to use the spoon น u m ม it out yeah เขาบอกว่าเขาจะใส่หมดโอ้หวานแน่ๆเลยลูก alright let's stir it before the ice milk so I'm gonna stir it that's pretty hard yeah but that's okay ต้องรีบทำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไอซ์เดี๋ยวน้ำแข็งหรือว่าหิมะจะสโนแล้วก็จะเป็นน้ำ that's w h so we're gonna scoop this up okay เดี๋ยวก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ okay โทรศัพท์ก็เมมเบรี่ก็เต็มนะคะโอ้ยดูดพุดนะคะอย่าอันนั้นแล้วเดี๋ยวจะพากันเอามาใส่ช็อกโกแลตออนท็อปโอเค I think that's good enough โอเค so we're gonna put strawberries t a l i o t a y ก็คือเนี่ยน้ำแข็งเริ่มละลายนะคะก็เลยเอาใส่ไหม you need to put all over this โอเคโอเค that's good enough Ugh. And then put ice. Put the. a half. That's red. Mm -hmm. But when it's in the bottle, it is brown. When... And the last ingredient is chocolate. Okay. It's much. Oh, it's... it's filling. Uh huh. No, blah, blah, I want okay. Yeah. Spark, sparkles. Is this chocolate ice cream? Yes. Uh, it's, I'm gonna eat this. Okay. Ew. How it tastes? It tastes like ice cream. you We made a good one. It does not taste like ice cream, though. But I still like it. <laughs> <laughs> เด็กน้อยพูดไนไอศครีมเนาะเสียแล้วไม่เทสิเทสไรบอท It tastes like a น้ำแข็งใส uh น yes. ้ำแข็งใส yes เป็นน้ำแข็งใสนะคะโอ้นี่ละลายหมดละก็เทสไรไอศครีมไงลูกก็เทสเหมือนกับว่าไอศครีมบริลลา d o it t a s e like taste like that Let's see But it it I like how it mm. looks. I like how looks. looks. how how เท็ดก็มันก็เหมือนเหมือนกินไอศครีมเลยนะคะมันกับว่ากินกินไอศครีมรสวานิลารสนมนะคะ I give this a a a plus ขอให้คะแนน a plus โอเค แดีวอันนี้นะคะจะไปเข้าช่องฟิตเพราะว่าเขาละลายเร็วมากเลยนะคะแต่ว่าก็เทสเหมือนกับว่าไอศครีมปกตินะคะไอศครีมวานิลานี่นะคะจะเหมือนไอศครีมวานิลาเป๊ะเลยนะคะเนื้อไอศครีมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเขาเริ่มละลายแล้วเดี๋ยวตุ๊กตาจะมาลาดใส่หิมะใหม่นะคะเพราะว่านี่เทสแบบนี้เลยนะคะรสชาติเป็นไอศครีมวานิลาเลยนะคะเดี๋ยวตุ๊กตาจะตัก เอ่อที่ละลายแล้วนะคะมาใส่ตรงนี้นะคะเขาละลายเร็วมากเหมือนกับน้ําแข็งใสเลยนะคะโอเคเนี่ยเดี๋ยวตุ๊กตาจะกินอันนี้นะคะอันนี้ตุ๊กตาก็ราดด้วยน้ําแดงแล้วนะคะเป็นน้ําแดงสตรอเบอร์รี่เซิร์ฟนะคะไม่มีน้ําแดงโนไอเดอร์ไอเดอ์ไลท์ช็อกโกแลตโอเคอันนี้นะคะเดี๋ยวตุ๊กตาจะชิมให้ดูนะคะเนี่ยค่ะรสชาติจะเหมือนไอศครีมวาลิลาเลยนะคะโอเคนะคะตัวนี้เป็นตาคุณแม่นะคะคุณแม่จะมาชิมให้ดูเนี่ยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเป็นไอศครีมวลลิลาไอศครีมกับนมสดนมสดอันนี้ก็นมข้นสดนะคะก็หวานมากแล้วไม่ต้องเติมน้ำตาลอีกนะคะอรอ,อร่อยอร่อยค่ะ Thanks <Okay. S 2> for watching See you next video bye Wait a minute Wait a minute oh. Wait. ขอบคุณมา,มากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมบ๊ายบาย